รายการที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาหยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พี่เบิร์ดนี่เขาดังใน stream อยู่นะ พี่เบิร์ดนี่เขาโยนใน stream จนดังอ่ะเมื่อวาน อ่ะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่อยู่ร้านเพื่อนครับพี่เบิร์ดไปปาร์ตี้อยู่ เฮ้ยโอ้ยลืบเลยเพื่อน โอ้โหเฮียจะหมดหลอดแล้ว ใจร้ายใจดำจังวะ
Hmm.
เฮ้ยตายเนี่ยเนี่ยเนี่ยเตอร์ตายหมดตายหมดตายหมดเพื่อน โลกแล้วมันโลกแล้วโลกแล้ว สวย
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever.
เฮ้ยเฮ้ยมามาตีมาตีนกกันดิหนู นั่นแหละมาตีนกหน่อยเออนั่นแหละ เราจะสไลด์ไปนะครับผมสไลด์ไปแล้วก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างเงี้ยครับผม โบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างเงี้ยครับไปแตก
An ally has been defeated.
เราต้องรอรอรอดาบแดงก่อน
A fedora.
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เด็กทำอุปกรณ์นะ
Fairest lady, thy lips are like, um,
ปล่อยให้มันเล่นคนเดียวไปเด็กทำอุปกรณ์เนี่ย
whatever, I'll finish this later. Here we go.
มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้รองเท้ายังไม่กันตีตีนะต้องใจเย็นๆหน่อยนะ
Ally has been defeated.
แม่งหนีเลยว่ะ ก็รอรองเท้ากันซีซีก่อน
It's good to spend some time with lower folks.
มาแล้วครับมาแล้ว
Such a bother.
ไม่สามพันเงินเยอะว่ะ
Ah. One.
แตกดิแตกดิแตกดิโอ้โหแข็งเหรอแข็งแล้วแข็งเหรอแข็งเหรอฮะ เฮ้ยเอาดิ รออะไรอ่ะรออะไรเฮ้ยเอารอลำไม่ดิ กูลำนานสัตว์เลยกูอะโอ้โห ยังไม่ตายอีก เคียโตโร่ทีเดียวเอง นี่มันโลหมดแล้วป่าวะ
โลโลโล
เอาเข้าดิฮะ
Let the dance begin.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ต้องเจอท่านฟลอเรนติโน่เข้าไปนะฮะ
An ally has been defeated.
Fairest lady, thy lips are like, um,
ลำให้สุดและ หยุดที่บ่อ
whatever, I'll finish this later.
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ต้องออกเป็นนี่หน่อยแล้ว
Enemy bloodbath.
แต่
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
Your tower has been destroyed.
แป๊บนึงนะผมนี่อยู่นะ โอ้โห
ตายเว้ย
Pay attention to middle lane.
การสงครามว่ะต้องการ
Any ladies here that need saving?
สงครามว่ะเพื่อน ต้องการสงครามว่ะ มูลานะ มูลานะ
Shut down.
Here we go.
บอกเลยมูลา
Let the dance begin.
An ally has been defeated.
หวัดดี
Kill.
You have bad form, my friend.
ดีเพื่อนเลิฟ เฮ้ยจะเป๋เป๋เอาแตกดิ
Triple kill.
แตกดิ ควอดดิ ควอดดิ โอ้โห ควอดไป ดิ
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
Quad kill. An ally has been defeated.
เฮ้ยมีตัวอะไรแอบในป่าผมเห็นนะ
An enemy has been defeated.
เห็นนะจ๊ะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ตัวด้วย ไม่ใช่ตัวฝั่งเรานี่หายไปเลยนะออฟลงออฟเลนนี่หายไปหมดเลยนะเฮ้ยเฮ้ยจะดักว่ะเอาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับบอกเลยก็มาดิหนีที่ไหนอะเฮ้ยโอ้โหลำไปไหนวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ไอ้คีบคีบคีบ
An ally has been defeated.
เยี่ยลำเมืองไม่เห็นดอกเลย
Any
เต็มไปหมด
Enemy onslaught.
ladies here that need saving?
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเราเอาอ้าวทิ้งเพื่อนอย่างนี้ก็โดนครับเพื่อน
Legendary!
เอาดิเอาดิเข้ามาดิเอาแตกแตก
Triple kill!
บอกเลยว่าแตก
Your team has destroyed a tower.
นี่ถ้าลำนี่พี่เบิร์ดฝึกมาให้กับมือนะเว้ยไม่ธรรมดา
Step first, thrust later. Ah, relationships are Such a bother.
เฮ้ยเฮ้ยแตกมาเรียกแตกเฮ้ยให้ตีดิโอ้โหเกือบตายเฮียป้อมเกือบตีตายบ้าเอ้ยบ้านอยู่วะไปแล้วเฮ้ยมันกี่ตัววะ
It's good to spend some time with lower folks.
อ๋อ นี่ดีกว่า
An ally has been defeated.
ในร่างกายการปะทะว่ะเออไม่ถึงก่อนที่จะสไลด์จะอันติไม่ถึงงานเข้าเลยกู
An ally has been defeated.
เอาแตกดิฮะแตกดิฮะเอาเอาโดนดิโดนดิโอ้ยเฮ้ยเฮียแม่งเสยลอยพอดีเฮ้ยไม่เหลืออะไรแล้วว่ะเฮ้ยแตกแล้วกูอ่ะกูอ่ะ <laughs> ไอ้เฮียไม่เหลืออะไรให้กดแล้วเนี่ยเมื่อกี้
An ally has been defeated.
อยู่ดีลิกเตอร์มาวงแตก
แล้ว
Me naho natabaran ivabanan.
จริงเอาหมัดดีป่าววะ
An enemy has been defeated.
เอาหมัดดีกว่าวะอยากเอาให้สุดไปเลย damage เอาให้สุดไปเลยไม่สงครามว่ะสงครามว่ะมาแล้วครับผมมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโหแป๊กแป๊กแป๊กหรือล็อกชิลดีวะเนี่ยเริ่มลังเลแล้วกู <laughs> เนี้ยแหละ
An ally has been defeated.
เฮียเออล่อตายไปเจ็ดแล้วหาย <laughs>
Hmm. Yeah.
โอ้ยโอ้ย
Wow.
แวนเนี่ยมาหาเทพแวนเฮลซิงอ่ะเจ๊ไปทางไหนจ๊ะไม่มาทางนี้เลย
One. Any ladies here that need saving?
Your team has destroyed a tower.
แม็ก
เฮ้ยแถวบนบนนี้มีตัวอยู่นะไม่รู้ตัวอะไรเฮ้ยสงครามอีกแล้วเกิดสงครามขึ้นอีกแล้วครับผม
An
Ah,
เฮ้ย
ally has been defeated.
relationships are such a bother.
ไอ้เหี้ยพลังมันไม่ลดเลยนะ
An ally has been defeated.
You have defeated an enemy.
เฮ้ยโหยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้นี่อ่ะพี่เตียวดีกว่าพี่เตียวพี่เตียวดีกว่าแตกไป ไปอย่าอย่าอย่ายุ่งกับผมมายุ่งกับผม
Here we go.
เอาดิวัวกูก็สู้นะวัวกูก็สู้นะสู้สู้วัวเอาดิ เอาดิมีอันนี้อยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาสู้ดิสู้ดิ
It's good to spend some time lower folks.
สู้ดิ สู้อยู่สู้อยู่ครับสู้เอาดิโดนแตกดิแตกดิเอาเอายังยังไม่จบ ลำเข้าไปดิ
Try not to bleed on my shoes.
ไอ้สัตว์ ลำไปให้โลกมันรู้
One.
โอ้โหไม่ผิด แล้วจัดดิเพื่อนหิวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาไปไกลกูโอ้จะตาย เฮ้ยหลุดหลุดวงโคจร
Ferris.
โอ้โห
ตายแน่นอนแล้ว
เฮ้ยสงครามสงคราม ร่างกายต้องการสงครามอีกแล้วครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
ใจเย็นเพื่อน ขอเก็บเลือดก่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ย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  เอฟก่อนดีกว่า ตั้งสลับก่อนนะครับตั้งสลับหมัด
Any ladies here that need saving?
ก่อน คิดไวโอของเรามันไม่เอาเลยวะไวโอกับเออร์เล่เนี่ย อ้าวเฮ้ยไปแล้วซอยไปแล้ว
An enemy has been defeated.
คน หลัง
เพื่อน คิดว่าอยู่คนเดียว พี่โตอยู่กับเตียวนะระวังเตียวด้วย เฮ้ยแต่มานาหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยจัดตอยช็อตนะสวยจัดสวยจัดเพื่อน
You have bad form, my friend.
An ally has been defeated.
ใช่ค่ะแล้ว
An enemy has been defeated.
กลางได้อยู่นะ เจ็ดหกห้าสี่ สวยเพื่อน แตกดิแตกดิแตกดิ
Legendary.
โอ้ โอ้โหอ้าว อ้าวเกิดนะเกิดนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่พูดพร่ำทำเพลงโอ้โห แตกแล้วฮะ
และไอ้เหี้ยพี่ช่วยกูด่าหน่อย
กูจะ กูจะขายซื้อยังไม่ทันเลย
Nizu Bavahor.
เฮ้ยอย่าตายนะ ชิบหายละ เชี่ยชิบหายละงานหยาบ หยอกไปก่อนหยอกไปก่อนเคลียร์คีปพอเคลียร์คีปพอเพื่อน โอ้กูตายเนี่ยเอ้ยก่อน เอ้ยถอยก่อนเพื่อน โอ้แม่งใช้นี่อย่างเดียวไม่ได้ละ ล็อกชิวต้องมาแล้วว่ะ เฮ้ยคดีพลิกแล้วเนี่ย
Ah, relationships are such a bother.
โอ้ย ใจเย็นไอทิศไอทิศใจเย็นไอทิศเอ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหได้เท่านี้แหละวัยรุ่น เฮ้ยทัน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 อยู่
เฮ้ยโดดไปโดดไปดิ
เออน่ะสับไม้สับชีฟเพื่อนแข็งอีกหาย เออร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 อ รอก่อนวัยรุ่นรอก่อนนะครับ
โอ้โห มีเกิด
เฮ้ยได้เกิดเฮ้ยเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ สองวิโอ้โหไม่ทันละโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ดูทีม ไมโอคูหนึ่งเก้าอันนั้นห้าสิบเอ็ด
เชี่ย